กราบสำบายดีพี่น้องกราบสำบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสำบายดีสุขสุขคน ที่เขามาส่งคลิปนะพี่น้อง โอ้ยแนมเห็นมาก็ย่านหดมา ผู้ได้ก็ว่าขอสุดยอดพี่น้องเอ้ย การมาเหี่ยวใส่นะ อุกใจพี่น้องมื้อแลงสิพาสู่รดน้ำ ตอนนี้หิว พี่ โอ้ต้มยังเด้มิ้นเด้ โอ้ย ใจอยากขาดแห้งพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ค่ำๆแต่สิมาเอายอดกล้วยยอดอ้อย เตรียมไว้ โอ้ยอดอ้อย ยอดอ้อยมีให้เคี้ยวยัง เราคือบ่ไขข้างนี้วะ ฮะ ไอ้เขียวคือบ่ไขข้างนี้วะ โอ้ย ลบขึ้นนี่พี่น้องเอ้ยแม่เขียวบ่ไขประตู มาเข้าทางนี้ก็ได้ดอก อ๋อโธ่ คือกระดอแท้นี่ สายน้ำสั่นสะเทือน เอากกกก สภาพฉันเสมือนผี ฉันหักกะลูกได้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเลยพี่น้องเด้อ ส้มส่งไม่ยังเงิงเนาะ
อ่ะไปหา
อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านพี่น้องสาวซุยเพิ่นมายังเนาะ
สาธุ หาซื้อแนวกินก่อน
อุ้ยกิน
ไม่ใช่ว่าลูกกับลูกกับไปได้ว่า
สิตายย้อนบ่ไหวยอมยอม
แม่แม่ท้องบ่
หลับจือหลับจือบาดนี้ จือแล้วหลับแล้ว ใบเตยเค้กนี่เท่าไดบ่ สามพันตัวนี้เนาะ ตัวนี้เท่าไดวะ
ฮะ
ตัวนี้สิบแปด
มีซาวเดี๋ยวสิบแปดตัวนี้
อ่ะตัวนี้ก็พี่
อืมก็กินได้แต่ตัวนี้อ่อนหวานนี่เนาะ
อ่า
อย่างนี้อย่างมันดีมันดีกระเพาะว่ามันดีง่าย เอาเขียนดีมัน ดีกระเพาะ อย่างดีกระเพาะ
นี่ก็เพาะ
อันนั้น
อย่างนี้เจ้าบริตีเห็นบ่
ตัวแรกเพิ่น
ตีหาแล้วเราก็เอาเกิบไหลตีมันตีก็จะเช่นได้แต่เก่าคือบ่เห็นมาเหี่ยวใส่
อืมอืม
มาเหี่ยวใส่บ่มาเหี่ยวใส่มือนี่อีหยังวะ
อืม วันยาวันคานวันแข็งหน่อย
เนาะ
เหี่ยวก็เหี่ยวใส่วันบ่ดีอีกบ่
คืนมาเหี่ยวใช่
อืมอืม
แบบมันมันเหี่ยวใช่เนาะ
มาพุ่นแหล้วจึงขึ้นไปแม่มึงขึ้นไปหาพ่อใหญ่นะพอหาการก็หาการนะ มันเป็นหยังก็แก้แล้วเบื่ออะไรก็
มันเหี่ยวใส่ทางหลังกันเนาะ
อืมอืม
เออเฮาน่ะนั่งห้องเกิบอยู่แล้วเก็บหมากกระโดนน่ะห้อยกับมันอีมุกลูกบ่ทาแมวน่ะ
อืม อืม
เพราะว่าเย็นช่วยโลดในรังนี่
อืมอืม
แล้วอวยลบขึ้นเพราะว่าโยกขาเหี่ยวไปโจกโจกใส่เจ้า
อืม อืม
เฮาก็ห้องขึ้นไปแห้งเสีย เออ
โอ้นั่นน่ะพวง
วันผัดวันแข็งเนาะ
อืมวันแข็ง
อืม
เป็นหยังดอกแก้
แก่อ้าวอะไรวะ ได้แนวกินพี่น้อง แนวกินแล้วก็ซัมบูนำ เมื่อก่อนพี่น้องเลย จังหน่อยก็สิมาหาเตรียมของอีกไปแก้หันแก้นี่อีก มีเคี้ยวก็มันบ่ดี ไผก็ว่าบ่ดีพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์ก็ว่าบ่ดี ก็ตกใจอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ดีแถมมันมาเหี่ยวใส่กับวันแข็งอีกได้มื้อวันคาน วันเค็ดวันควงวันคานน่ะเพิ่นว่า ก็ย้านๆอยู่พี่น้องเอ้ยน้อยหนึ่ง กับโตซาซุยเองก็บ่อยู่ดีปานใดคุมื้อนี้ บางเทื่อก็ค่ำบ่ได้ยืนคืนบ่ได้นอน คันไอน่ะก็ยาหยังก็กินบ่ถูก ไอจนเลือดคอออก สารพัด สารพัดสารพิง พยาธิโรคาเริ่มมาโฮมแล้วแหละ ผัดมาแห้งก็มาเหี่ยวใส่อู้ยยายเงิงก็มาตกใจ โทรไปหาเพิ่น ยายเงิงก็บ่อยู่พี่น้องมื้อนี้ เพิ่นไปหาลูกไผ่เพิ่น กับพ่อใหญ่พาม รถเขาเจ้า สิไปจอดพี่น้องเขาเจ้าพอดี เพิ่นน่ะเพิ่นนี่เด้พี่น้อง หมาโตสิเหี่ยวใส่สาวซุยน่ะ บักแป๊บซี่นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่น่ะนี่ บ่จักสิเฮ็ดแนวใดแต่เก่ามันก็คือบ่เห็นได้มาเหี่ยวใส่ ผันเพื่ออยู่แต่เก่าก็คือว่าบ่ได้มาขี้มาเหี่ยวใส่ คันคาดมันสิมีเคราะห์นะพี่น้อง แนวใดมันก็หากบ่ดีมาใส่ มื้อแลงแหละสิไปแต่งแก้แต่งเสียพี่น้องเอ้ย เฮ็ดทุกอย่างแล้วย้านคือกันพี่น้องย้านตายคือกัน บางคนเพราะว่าเคราะห์ถึงชีวิตได้บ่ว่า บางคนก็ว่าซวยเบิดปี แต่นี่ก็ยังซวยแหละพี่น้องเอ้ย สิมีหยังมาซวยให้กว่านี้ มาซวยกว่านี้ก็คือตายเท่านั้นแหละ ซวยส่ำนี้ยังสิว่าบ่ซวยก็ยอมแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ส่ำนี้ยังพอแฮงแหละ ผู้เขาเจ้าอะนะเขาเจ้าก็ว่า เคราะห์บางเทื่อก็เคราะห์ถึงแก่ความตายก็มีได้ว่าซั่น มันหนักมีแรงจูงใจให้เราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จังว่ามื้อนี้แม่เงิงบ่ให้ซาซุยไปไสแล้วก็บ่ให้ขี่รถขี่ลาง ย้านแล้วอะ พังเบิ่งมื้อแลงสิขึ้นไปหาการไปซอกไปน่ะเบิ่งว่ามันมันเกิดหยังขึ้น บ่แป๊บซี่ จะเป็นหยังก็ต้องมาเหี่ยวใส่ข้อย หือ จะเป็นหยังจะคือมาเหี่ยวใส่ข้อย อยู่นำกันมานี่แต่เฮิงแต่โดนจะคือบ่เหี่ยว บ่ จะขึ้นจั่งใดจะจั่งมาเหี่ยวใส่ข้อยมื้อนี้ หือ เว้ากับมันมันก็บ่รู้เรื่องพี่น้องเอ้ย มันสิโทษมันก็จักสิไปโทษแนวใดอยู่นำกันมานี่ก็ตั้งแต่เฮิงแต่โดน มีแต่หาทางแก้หาทางอันนั้นเอา สิฆ่าก็ตายหมาก็สิขายก็ได้เงิน แล้วก็บ่เคยขายจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ยหากเว้าเว้าตามกาบกลอน คันสิแลกผ้าห่มก็ได้ผ้าห่ม อยู่นำกันมานี่ก็เป็นเท่าใดล่ะ ก็บ่เห็นว่า ต่างว่านาอิหยังมื้อนี้ผัด นั่งอยู่ซื่อซื่อเดะพี่น้องเอ้ย นั่งห้อยหมากกระโดนน่ะ แต่ว่าถูกปรับพักคลิป พักคลิปบัดแล้วมานั่ง แล่นดิ่ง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 มาเพราะว่า แต่เก่าก็ เพิ่นก็มาเพื่อ มาเพื่อมาอิงซื่อซื่อ อันนี้ก็คิดว่าเพิ่นมาเพื่อมาอิงซื่อซื่อก็เฉยอยู่ รู้สึกเย็นจ้อยโลด อวยลบหลังเพราะว่าง่าขาเหี่ยวใส่ อืม เว้านำก็บ่รู้เรื่องดอก พับตากะยาบกะยาบ เสียงเพลง สองนาทีผ่านไป เบิดไปแล้วหลายอันเติบ ความหิวโหย อ่ะ เป็นอะไรก็เป็น มื้อแลงแหละพี่น้องเอ้ย สิไปสูดรดน้ำ มันก็บ่แม่นหมาดำเด้พี่น้องเอ้ย หมาแดง เป็นไปได้ก็บ่อยากให้เหี่ยวใส่แหล้ว คันว่าซวยก็ซวยเบิดปีเพราะว่า แต่ส่ำนี้ยังบ่มีหยังสิแดกเลยสิไปซวยเบิดปี <laughs> บ่รอด พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี